ทุกคนเคยนึกถึงว่าซื้อโยรุนี่นะครับมันคุ้มไหมใช่ครับคำตอบคือมันคุ้มอยู่ครับผมอยากได้ด้วยแหละประเด็นแล้วภูเขาไฟไม่ประทุครับพบภัยพิบัติยังไม่มาแต่ถ้าหากคุณอยากหาร้านราคาบ้าๆ้าสุดคุ้มต้องนี่เลยราวาบะร้านบริการสุดคุ้มเช่นระบบการเติมเพชรฟรีไฟโรบักวีพีเซิร์ฟเวอร์เท ข้างต่ำสิบเจ็ดบาทบริการจำหน่ายผลเติมเพิษต่างๆอีกมากมายไก่ตัดอีกเพียบลิงั้านลาวาบั๊กอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณครับผมนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนครับน่าจะเคยทำการคิดกันนะครับว่าโยรูดเนี่ยนะครับเป็นดาบดาบหนึ่งนะครับที่มีราคาตั้ง1,200โลบั๊กนะครับเออเรียกได้ว่าแพงมากนะคุณผู้ชมตอนนี้ถือว่าแพงมากๆเลยเนี่ยเพราะว่าโยรูเนี่ย ราคาเนี่ยแพงพอสมควรเลยนะถ้าเติมเป็นโลบาร์กเนี่ยคุณผ,ผู้ชมครับเออโคตรแพงแล้วมันก็จะเกิดคําถามว่านะครับคุณซื้อโยรูเนี่ยคุณคุ้มหรือเปล่านี่เนะครับซึ่งบอกเลยว่าคุ้มหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ที่คนใช้ะครับผมคุณผู้ชมนะแต่ว่าคือในวันนี้นะครับมันจะคุ้มมากกว่าเดือน,นะครับเพราะว่าคุณน,นั้นจะได้รีแบมสกิลใหม่นี่เองนะคุณผู้ชมครับสำหรับโยรูด้เองเฮ้ย คิดดูแล้วนะคุณผู้ชมแอปโยรูนเนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งดามเนี่ยที่ทุกคนใช้กันบ่อยมากเลยนะทุกผู้ชมก็เดี๋ยวพี่จะทําการเข้าเกมไปโชว์เคสให้น้องดูแล้วนนะครับทุกผู้ชมไปาเลสโกก็นะครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมคุณผู้ชมแอปที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันด้วยนะครับก็ผมนี่นะครับมิโอเกมมินเนนะครับหรือว่าพี่ปั๊กซึ่งเป็นตาดินนะครับน้องๆครับก็เจ็บคอนิดหน่อยนะคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่า แต่ละวันนี่คือมาไม่พอเมอเข้าเกมมาแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าผมมีดาร์กเบดอยู่ในมือนะครุณผู้ชมนะครับผมดาร์กเบลดของเราเองโอเคนะครับซึ่งนะครับเราต้องจะคิดกันนะครับว่าทาไมคิปนี้นะครับพี่ถึงมาพูดเกี่ยวกับอะไรกับดาร์กเบดใช่ไหมคุณผู้ชมซึ่งในวันนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าดาร์กเบดจะทงการรีเวิร์ดใหม่นและคุณผู้ชมครับ ที่ดูแรกนะครับน้องๆว่าเป็นดาบซีเนเจอร์ของบลอกฟูนี่นะครับน้องๆแต่ว่าคือก็คุณจะรีแวมนะครับก็รู้ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคนะครับน้องๆครับซึ่งสกิลนะครับก็จะไม่มีอะไรมากครับในคลิปนี้คือสกิลเดิมๆของมันแหละนะครับก็จะมีอยู่ สองสกิลนะครับก็เป็นสกิลแซกับสกิลเอ็กใช่ไหมคุณผู้ชมซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าตอนที่ผมเล่นบัฟฟุตเนี่ยไอเจ้าดาบโยรูเนี่ยเป็นดาบที่ผมโคตรอยากได้นะแล้วก็เป็นดาบที่ผมโคตรชอบนะคุณผู้ชมนะครับตอนที่เล่นนะโอเคเดี๋ยวเราจะทําการไปโชว์เคสที่อื่นกันดีกว่านะคุณผู้ชมนะครับขออนุญาตบินออกไปยัห่างละกันเด้อโอเนะครับผมขออนุญาตนะครับอยู่ตรงนี้ล้วนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นที่ที่เราไปโชว์สกิลของรากบีเนี่ยนะคุณผู้ชมนะครับก็สกิลที่จะไปการรีแบมเนี่ยก็เป็นนสกิลี่นะคคุณผู้ชมนะรับซเป็น เกวที่มีชื่อว่าวันท s l สันสลิกนะครับคุณผู้ชมนะนรับอ่านถูกหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะทำการสกิลแซดนะครับใส่เจ้าเออพื้นอันนี้นะนะครับเป็นพื้นพิเศษนะครับที่ไว้กันดับโยอรุโดยเฉพาะนะครับไม่เกี่ยวเทียอะไรกันเลยนะคุณผู้ชมโอเคนี่นะครับสกิลแซดของเอ่อวันเทอร์ซันสลิปนะครับคุณผู้ชมนะครับเหมือนน่าจะเป็นเอ่อวันเทอร์ซันนี่มันเป็นเลขเท่าไหร่วะเออใช่ไงม่ะักกันบูไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมคเออไม่รู้เหมือนกันแหละนะครับก็สกิลแซดเนี่ยประมาณนี้นะครับนี่จิ้ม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  ถ้าเรากดค้างเนี่ยมันจะไอ้นี่หรือเปล่านี่ผมเออเรากดค้างไว้เราน่าจะก่อแตกนะกคุณผู้ชมเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรเลยเน,ะน,นะครับโอเคสกิลแซดจะมาที้นีครับที่เป็นเหมือนเดิมไหมก็จะเป็นแบบรอยดาบฟันอะไรมานี้นะครับแบบเยอะๆนะก็เหมือนดาบไปฆ่าสูนตอนล่าสุดเองไม่เกี่ยวอะไรนเนี่ยโอเคนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวันเท่าสั้นโอเคนี่คือสกิลเก่านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสกิลอันใหม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับถ้าเปิดฮาคิล่ะถ้าเปิดฮาคิสนะครับก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมหรือเปล่าไม่รู้ นะคุณผู้ชมอ๋อ oh, ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนใหม่เนะี่ยจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมสกิลแซดนะซึ่งสกิลเอ็กซ์เนี่ยไม่ปรับอะไรใหม่นะคุณผู้ชมเหมือนเดิมทุกอย่างสกิลเอ็กซ์นะคุณผู้ชมครับโอเคไปดูก่อนจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชม โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในหน้าของชาริสเตอร์รับ RIP หน้านี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าเสร็จแล้วสำหรับสกิลรีเวิร์มท่าแทดของดาร์คเบดนี่นะครัผู้ชมนะครัผู้ชมนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะซึ่งอันนี้นะครับมันจะเป็นอ่าสกิลแทดนะครับของดาร์คเบดที่มันเป็นอ่าเป็นแบบว่าอ่าเขาจะเป็นสกิลดาร์คเบดนะครับของเอเยลูขาวดำนะครับซึ่งเเอยลูขาวดำกับเยลูเขียวเนี่ยครับก็คือสกิลเดียวกันนะผู้ชมไม่แตกต่างเลยนะครับแต่แค่เปลี่ยนสีเฉยๆนะผู้ชมซึ่ง จได้ออกเป็นประมาณนี้นะสลับขาวดำนะครับนี่เท่มากคือเท่มากจริงๆครณผู้ชมก็เท่ดูดิผมรู้สึกว่าน่าจะฟันช้าลงหรือเปล่าน่าจะฟันแบบเร็วขึ้นนะคือแป๊บเดียวนะครับคือจบเลยนะผู้ชมนะครับประมาณนี้เลยนะครับดูดีขึ้นนะคือดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับเพราะว่าเก่าเนี่ยเหมือนเป็นแค่แบบ ไม่ได้มันคือมันแบบไม่ได้มีแบบอะไรแบบเยอะขนาดนี้คือถ้าให้ดูนะครับคือมันแบบดูธรรมดามากนะแต่อันนี้คือมันดูแบบมีอะไรมากกว่าอะไรมานี้ยคุณผู้ชมสำหรับผมนะซึ่งก็ดูเท่กว่าเดิมเยอะนะคือรู้สึกว่าโยรูเดี๋ยวนะครับน่าจะเป็นซีเนเจอร์ของเกมนี้หลักๆเลยนะถ้าเป็นแบบว่าอัปเดตแบบ7อัปเดตแอะไรมาเนี้ยคุณผู้ชมนะครับเอออัปเดต7มีมีหรือเปล่าวะจำไม่ได้คือผมเพิ่งมาเล่นตอนประมาณอัปเดตเท่าไหร่จะเนี่ยนะครับจำไม่ได้อยู่ตอนล่องหนนะเออก็อันนี้ก็คือเก่ามากเอเคุณผ สกิลประมาณนี้นะครับส่วนนี้นะครับเป็นโยรุอันสีเขียวนี่นะคุณผู้ชมนะครับโยรุสีเขียวก็จะสกิลเป็นสีเขียวนี่นะครับไปดูดีกว่าจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมโอเคนะครับก็จะมีมานี้นะครับเอ้ยก็จะมีสีดําด้วยนะครับคุณผู้ชมมีสีดําแบบติดๆมาหน่อยเพื่อเอาไว้ตัดกันนะจะได้สวยๆเองนะคุณผู้ชมนะครับเออรู้สึกว่าสกิลน่าจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะสำหรับผมแะเวลามันแตกออกไปแล้วนะครับเวลามันแตกเสร็จแล้วสกิลสกิลจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคุณผู้ชมซึ่งก็ ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้คือไม่รู้ว่าที่เขาปรับเนี่ยนะครับจะมีเรื่องของผลดาเมจหรือจะมีเรื่องของผลแบบความกว้างในการตีหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะดูใหญ่ขึ้นก็จริงแต่คือไม่รู้ว่ามันจะปรับเรื่องดาเมจเรื่องการตีอะไรพวกนี้หรือเปล่าแล้วคุณผู้ชมนะครับส่วนอีกอันนะครับที่ทุกคนนะครับถามมาครับนะ่าคือว่านะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นไอ a อเวคินนี่เนนะครับซึ่งไอเอเวคิ n นี่นะครับก็คือเป็นผลน้ำแข็งตื่นนี่เองนะ ซึ่งหลายคนนะครับก็น่าจะสงสัยแล้วนะครับว่าแล้วไม่มันเกี่ยวอะไรกับผลน้ําแข็งตื่นนี่นะครับซึ่งผลน้ําแข็งตื่นนะครับเขาทําการรีแวมใหม่ได้เองนะครับหรือว่าบัฟให้มันดีขึ้นไปเองนะครับท่านผู้ชมไม่ได้รีแวมใหม่อะไรนะครับพูดผิดพูดผิดหรืพูดผิดเบอร์ไปนะท่านผู้ชมก็นตามเขาบอกว่าไอเวกินนี่นะครับก็คือจะทําการรีสปริงอะไรที่หยาดแอพก็จะเป็นเอ่อนิวนะครับเป็นใหม่ได้นะครับเอฟเฟกต์นะครับเป็นอ๋อท่าระเบิดใหม่อะไรมานี้บ่าแบบนิวเอ็กพอร์ชั่นระเบิดนิวท่าระเบิดใหม่เเอฟฟ เอฟเฟกระเบิดใหม่นะครัุณผู้ชมนะครับของ Iwakening นะครับก็จะเป็นในอัปเดตหน้านะครับก็ก็คือจะบวกอะไรเนี่ยสปีดเพิ่มหรอคือบัฟสปีดเพิ่มเลยวมาเนี้ยแล้วก็ใช้สำหรับท่า C ท่า V นะครับเป็น a อ i ิลิตี้นะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็จําไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมพี่ผมนะครับมีผลน้ำแข็งตื่นนะครับแต่คือผมไม่รู้มีผมมีวถาวรหรือเปล่านะไม่รู้มีหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับกลับไปดูก่อนนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยก็จําไม่ได้ว่าพี่นั้นทาการซื้อผลน้ําแข็ง ah e y awakening ไหว้หรือเปล่านะเอออันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้จําไม่เหมือนกันนะเพราะว่าผล awakening นี่ยผมน่าจะมี a w a k ครบแล้วนะคุณผู้ชมนะครับที่ตั้งแต่ที่เล่นบ r ฟฟ k f a t มานะก็รีวิวก็ยังไม่ตันเหมือนเดิมน,นะแต่ว่ามีของก็เออไม่มี โอเคถ้ามันขายเนี่ยผมก็จะซื้อมาทําการดูเลยนะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับโอเคก็คือกูไม่มีนั่นเองนะคุณผู้ชมจบแล้วโอ้โหนะครับอันนี้ก็จะเป็นสกิลของเขานะครับซึ่งสกิลนี้เนะี่ยเป็นสกิลแซดนะครับที่ทุกคนรู้ดีโอเคก็จะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้สกิลแซดเหมือนเดิมสกิลแซดเหมือนเดิมอุย้ยมันดูไวขึ้นวะหรือมันไม่ใช่สกิลแซดวะหรือกูคิดไปเองว่ะคุณผู้ชมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่คือว่าถ้าพูดตรงเนี่ยผมก็จําไม่ได้ว่ามันคือสกนะิละน หรือว่าเป็น Skill C, สกิลซีหรือสกิลวียัไงผมจําไม่ได้อะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันถ้าจําไม่ผิดนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แต่มันไม่ได้ละลายลงแบบนี้ปะที่ผมจําไม่ผิดนะถ้าเท่า,ท,า,ท,าที่เคยเล่นมานะครับในตอนแรกๆนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่คือมันไม่ได้ละลายแบบเนี้ยมันไม่ได้มีแอนิเมชันละลายแบบนี้ปะถ้าจำไม่ผิดนะเออที่ผมไม่แน่ใจว่ะผมต้องไปดูอ่ะคุณผู้ชมโอเคนะครับหลังจากที่ผมวันันไม่ได้ดูมานะผมตัดสรุปได้นะครับว่าสกิล มังกรอันนี้นะครับที่ปล่อยออกมานะครับเป็นสกิลซีนะครับผมซึ่งบัฟให้มันเร็วขึ้นเนี่ยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรให้มันดูสวยขึ้นเนี่นะที่ไปดูมานะคุณผู้ชมนะครับส่วนสกิลต่อไปนะครับสกิลวีนะครับสกิลวีก็จะเป็นสกิลนี้นะครับสกิลวันนี้สกิลวีนะครับปรับใหม่หมดเลยนะครับคือเรื่องของอันนี้นะครับรู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปเยอะมากพอสมควรเลยนะท่านผู้ชมเรื่องของเอ่อความสวยงามแล้วก็ ถ้าในการใช้นะเออก็คล้ายเดิมแหละนะครับในการใช้แต่คือมันสวยกว่าเดิมนะครับคุณผู้ชมแล้วก็น้ําแข็งจะละลายลงแบบนี้นะครับคือดูเท่มากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะใช้ได้รวดเร็วขึ้นด้วยคุณผู้ชมนะครับก็น้ําแข็งเนี่ยน่าจะเป็นผลหนึ่งไี่แน่าจะโกงเหมือนกันนะเพราะว่าสกิลซีก็แรงนะครับสกิลวีก็น่าจะแรงพอสมควรนะเพราะว่าสกิลซีเนี่ยมันเร็วมากนะคุณผู้ชมคือเร็วจริงๆนะคือแบบโคตรเร็วอ่ะดูดิเร็วมากนะคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือ ปล่อยมาโคตรเร็วนะไม่รู้ว่าคูดาวยื้หรือเปล่าด้วยนะโอเคก็ประมาณนี้นะครคุณผู้ชมเท่าที่ไปดูมานะก็จะสัสดูได้ว่ามันบัฟให้เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะพอสมควรเลยแล้วก็เรื่องของเอ่อความสวยงามเนี่ยก็สวยงามขึ้นนี่นะคุณผู้ชมนะครับโอเคนะครับผมก็จะมีประมาณเท่านี้นะคุณผู้ชมนะครับส่วนใครเนปะที่ถามว่า สามดบาบโยรูอ่ะพี่มันเปลี่ยนหรือเปล่าวะพี่อันนี้ก็คือไม่รู้เหมือนกันเนมเออถ้าถ้ามันถ,ถ้ามันเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวไปลองดูดอีกทีนะครูผู้ชมเพราะว่ามันก็เป็นโยรูเหมือนกันนะก็ไม่อยากกันเสียงอ่ะครูผู้ชมโอเคก็สรับคลิปนี้นะครูผู้ชมขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบายบายซีโเกน